ครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้เฮาก็มาพ้อกันอีกครั้งครับเนาะคลิปนี้เฮาก็มาทำแปลงผักครับเนาะมาทำขอบแปลงผักแล้วก็ที่ปูผ้าผ้าพลาสติกครับผมเนาะอันนี้ก็มีอุปกรณ์ครับผมอุปกรณ์คือลวดนี่แหละครับผมมาไว้ทำมัด ลวดลวดกับคีมครับผมเนาะ ลวดกับคีม กับผ้าสแลนนี่แหละครับสแลนเนาะตีตีตีขอบครับผมเนาะแล้วก็ พลาสติกครับผมว่าพลาสติกเนี่ยก็เป็นพลาสติกอันนี้ก็เป็นพลาสติกเก่าครับเนาะที่ปูลงเอ่อที่มุงโรงเรือนครับเนาะ ซื้อมาก็พัน พันสี่ครับเนาะ อันนี้ก็หกคูณสิบครับพันพันสี่อันนี้มันก็เก่าแล้วเขาก็เลยมา เอามาทำปูลงมาเอาเอาลงมานี่ครับเอาลงมาตะกี้ก็ปูลงเดือนเออมุงโรงเรือนครับเนาะ ตะกี้กับมุงโรงเรือนนี่แหละครับผมเขาก็เอาลงมานี่แหละ ครับผม ครับผมก็เป็นนี่แหละครับผมก็ประมาณนี้แหละ เขาก็มาตีขอบครับผมเนาะอันดับแรกเขาก็เฮ็ดเฮ็ดขาก่อนครับเฮ็ดขาเฮ็ดขามันก็ เขาก็เอาไอ้ เขาก็ที่ใช้เหล็กแป๊บครับแล้วก็เหล็กแป๊บตีแล้วก็เขาเอาออกมาแล้วก็เอาเป็นแป๊บพัดพัสลอนครับแล้วซุบลงไปแล้วก็เจาะหูไม้ไผ่ตีขอบไม้ไผ่ก่อนครับแล้วก็อันนี้คือพลาสติกมาปูกันครับผมเนาะ ข้อดีของพลาสติกเขามาปูนี่คือว่าไอ้หนึ่งกะ เขาว่าไอ้หนึ่งกะมันไอ้มันมีคุณสมบัติคือเอ่อ บ่ให้หญ้าเนาะบ่ให้หญ้าอยู่พื้นดินครับผมเนาะบ่ให้หญ้าอยู่พื้นดินที่ เอ่อมันสิ ทำการเกิดขึ้นมาครับเนาะอันดับแรกเลย ครับผมอันดับที่สอง คุณสมบัติข้อดีที่สองก็คือไอ้เฮ็ดให้มันไอ้ เก็บความชื้นครับผมเนาะเก็บความชื้น อันนี้คือเก็บความชื้นครับผมเนาะ เก็บความชื้นอ่านี่เก็บความชื้นครับผมเนาะ อันนี้ก็ตีขอบก็ตีขอบครับเนาะ ตีขอบมาแล้วเขาก็ปู ปูผ้ายางนี่แหละครับพลาสติกเขาเรียกว่าคันไผ่สายสารนี่กับผ้ายางครับผมเนาะผ้ายางมาแน่ผ้ายางครับผมนี่ก็ยางนะ แล้วก็ยางอยู่หน้ายางนี่ก็ยางไอก็บ่หลายปานใดดอกครับผม <laughs> ก็บ่ดีปานใดครับผมเนาะอันนี้ก็ยางอยู่ครับผม เหมือนยางยางนอกเด้ครับผมแบบไหนวะเหรอครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเอามีดก่อนครับผมเนาะอุปกรณ์นึงก็เริ่มแล้วครับผมมีดอ่า อันนี้มีดครับมีดมีดมีด มีดนี่คือการเอาไม้แหกครับผมเอาไม้แหกอันนี้ผมแม่นแหกท้องเด้บ่แม่นญี่ปุ่นครับผมนะทำความผิดมาแล้วเป็นทหารนี่แหกท้องนี่บ่แม่นครับผมเนาะโอ้ยอันนี้บ่แม่นครับผมเนาะ อันนี้ก็จะไม้แหกไอ้มันเข้ารักครับผมมันเข้ารัก นี่ครับผม อันนี้มีดแกะสลักครับผมไอ้มีดแกะสลักมีดแกะสลักดีย้อนอันดีแบบใดนะคุณคุณสมบัติของมันนี่ครับผมเนาะ มีดแกะสลักนี่ก็ดีแบบนึงคือว่า เฮ็ดอันที่มันบ่ดีบ่งามนี่ก็ให้เป็นรูปลักษณ์ที่มันดีงามได้ครับมีดแกะสลักนี่แหละครับผมเนาะก็เอามากรีดในจักหน่อยนี่ครับผมเนาะ ครับผมบ่แม่นคนห้องกรีดจี๊ดจี๊ดเนี่ยบ่แม่นไอ้คนหลอกไปประมาณนี้แหละครับผมเนาะมีตีห้าหลอกครับประมาณนี้แหละครับผมเนาะ เอาก็เป็นอีกรูปนึงครับผมเนาะก็อันนี้เขาก็กรีดเข้าไปอันนี้ก็เป็นห้อยครับผมเป็นห้อย อ่าอันนี้ก็เป็นห้อย ครับผมอันนี้คือกฎหมายครอบครัวมีอยู่ครับผมเนาะกฎหมายครอบครัว ของเฮาครับผมเนาะกฎหมายเฮาต้องดูกฎหมายด้วยครับผมเนาะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลบ่ละเมิดแบบใดเนี่ยครับว่ากฎหมายครอบครัวมีบ่ครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับผมเนาะก็เฮ็ดตีขอบเข้ามานี่แหละครับผมเนาะ ครับผมคนพิการเฮ็ดได้ครับผมเนาะบ่ได้พึ่งคนอื่นครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ครับผมบ่ได้ง้อมืองอตีนให้คนอื่นเข้ามาซอยแล้วก็หาผลประโยชน์จากเฮาครับผมเนาะแล้วก็หาผลประโยชน์จากเฮาก็มันก็ดีอยู่แหละครับผมแต่ว่ามัน หาผลประโยชน์แล้วมันเฮ็ดให้เขาเสียชื่อเสียงนี่ครับผมก็บ่ดีปานใด แต่บ่แม่นหน่วยงานเนาะครับผมเนาะครับผมนี่นะเอ่ออันนี้ก็มีใจสลักก็ฝากไว้ก่อนครับผมเนาะอันนี้บ่ได้ขัดเกลาปานใดครับเนาะอันนี้เขาก็มานี่ครับผมเนาะ นี่คือลวดลวดลวดครับเนาะอันนี้ลวดก็ซื้อมาสองร้อยครับเนาะ ก่อนเขาสิตีขอบครับเนาะก็ดึงผ้าสแลนครับผมเนาะคันผู้ใดบ่มีสายผ้าสแลนผู้ใดมีงบประมาณหลายก็ เอาอิฐบล็อกครับผมอิฐบล็อกแบบนี้เลย นี่ครับผมอิฐแบบอิฐบล็อกแบบนี้เลยอิฐบล็อกแล้วก็ ล้อมไปเลยครับผมตีขอบแต่ว่าอิฐบล็อกนี่มันใส่ มันใส่หลายแต่ว่าความทนของมันถาวรนี่คือว่าตลอดไปเลยครับตลอดชีพครับเนาะชาตินี้กับชาติหน้าชาติใดๆทุกชาติครับผมเนาะทุกชาติทุกชาตินี่บ่เคยพังครับผมเนาะทุกชาติบ่เคยพัง ครับทุกชาตินี่บ่เคยพังครับก็ตีขอบไปประมาณไปประมาณนี้เลย ครับผมก่อนอันนี้เราก็เอาซุ้มนี้ออกก่อนครับผมเนาะ เอ่อก่อนเอ่อที่ที่ตีขอบก็ลากออกก่อนครับเนาะ ครับผมลากไอ้นี่ออกก่อน อันนี้ครับผมเนาะก็ดึงออกมา อันนี้ก็ดึงออกมาครับผมเนาะ ดึงออกมาก่อนให้มันเป็นให้มันเป็นรูปแบบรูปลักษณ์ก่อนครับผมรูปร่างคันบ่มีรูปร่างนี่มีแต่เสียงนี่มันบ่ดีครับผมเนาะมีแต่เสียงนี่บ่ดีครับผมกันเป็นการข้างนี่ก็ข้างบ่ดีหรอก ครับผมก็เห็นตัวตนครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบนึงครับผมเนาะ นี่เขาก็ตีขอบเขาก็ดึงออกมาแต่แต่แต่อยู่ในหลักนี่เขาก็มีอยู่ครับผมเนาะ ในหลักนี่มีอยู่ว่า ในหลักมีอยู่โอ้ ในหลักมีอยู่ครับผมนี่แหละเอากะเอาลงมานี่แหละครับผมเนาะ เออ ในรถในหลักก็มีลงมานี่แหละครับผมก็เกาะไว้เนี่ยจักหน่อยแล้วเขาทำการลวดเขาตีตึงตึงออกมาครับผมเนาะแต่ว่าความสูงของขอบนี่ก็แล้วแต่เขาสิมักบ่มักแต่ว่าแต่ว่าที่ดีที่สุดนี่ก็คือเอาจัก สิบเซนครับเนาะเอาขึ้นมาสิบเซนพอครับผมสิบเซนแต่ว่าคันใน ความกว้างนี่ก็บ่ให้มันเกินจักเมตรเมตรหกสิบนี่ก็กว้างกว้างอยู่ครับผมเนาะเพราะว่าตามอิฐบล็อกตามหนามอิฐบล็อกสี่ก้อนเนาะสี่ก้อนเขาก็บ่อยากตัดออกครับก็ประมาณนี้แหละครับเนาะสี่บล็อกคันเอาสามบล็อกก็ได้ครับเนาะสามบล็อก ครับผม สามบล็อกก็ได้ร้อยร้อยสามสิบครับผมเนาะกับประมาณร้อยสามสิบ ครับผม บ่ประมาณแหละนี่แหละครับผมเนาะมาเลยนี่แหละครับผมประมาณนี้บ่นี่แหละครับดึงมาเลยครับผมดึงเลย ดึงเลยครับผมดึงเลยก็ประมาณนี้ครับผมเนาะดึงขึ้นมาประมาณนี้อ่าคันเขาตีขอบออกมาแล้วนี่แหละครับคันเขาตีขอบออกมา นี่เลยผ้าพัสแลนกะมันมีอุปเอ่ออีอุปกรณ์อย่างเนี้ยของเขาที่ซื้อไว้ครับนะบ่ได้เกี่ยวกับอูดอกครับผมนะเกี่ยวกับนี่อุปกรณ์ครับผมซื้อมันซื้ออันนี้แหละครับขึ้นมาที่ละ บ่ได้เกี่ยวกับซุ้มนั่นดอกอ่าอันนี้เขาก็ดึงขึ้นมาแต่ว่าคันมีขาดแน่จังน้อยบ่มีขาดแน่จังน้อยเขาก็เอาอยู่รูปแบบนึงที่ปะไว้เนาะขณะปะปะปะนี่คือว่าการปะนี่ก็ในเรื่องของที่เขาไว้เอ่อเขาว่าเอ่ออันนี้ ของอันนี้บ่แม่นของเหลือใช้ของที่มีอยู่แล้วครับเนาะอันนี้ของที่มีอยู่แล้วเฮาทำการ อันนี้บ่ได้ซื้อครับบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้ออันนี้คือว่าเฮามีอยู่แล้ว อันนี้ของที่มีอยู่แล้วของที่มีอยู่แล้ว มันเหลือใช้ หรือว่าเราต้องใช้อ่าเราซื้อมาซื้อไว้ให้มันใช้ครับเนาะก็ประมาณนี้ล่ะเขาเรียกว่า reception reception นี่คือว่า reception นี่ step แรกกับ step สองนี่มันต่างกันครับเนาะ step แรกก็ต้องมีเพดานอ่า step แรกคือมีเพดานคันเฮาบ่มีเพดานเฮาก็ไปบ่ได้ครับเนาะซื้ออุปกรณ์มาแล้วลงทุนขึ้นมาแล้วซื้ออุปกรณ์ขึ้นมาซื้ออุปกรณ์แล้วก็คำนวณว่ามันสิหลายปานใดมันหลายปานใดก็ อ่างบประมาณของเฮางบประมาณของเฮาแล้วก็มันมันหลายงบประมาณเนาะงบประมาณแปลกแยกแหน่งบประมาณเอ่อจิปาถะแหน่แล้วก็งบประมาณเข้ามาลงทุนซื้ออุปกรณ์แหน่แล้วงบประมาณของพื้นที่ปรับพื้นที่แหน่โอ้หลายอย่างครับผมเนาะอันนี้งบประมาณของเฮาก็มีมีมีหลายอย่างแต่ว่าที่หลักๆของเฮาที่มาในรูปแบบของกู้ยืมบ่หรือว่าบ่กู้ยืมหรือว่าเป็นของเจ้าของแหน่มันก็อีกรูปแบบนึงเด้แต่ว่าการกู้ยืมมานี่ก็เป็นรายเดือนหรือว่ารายปีจังซี่ก็คำนึงถึงครับผมเนาะค่าน้ำค่าไฟอีกค่าเดินทางอีกโอ้หลายอย่างครับผมเนาะอันนี้อ่าของแปลกแยกหลายอย่างครับผมเนาะอันนี้คือคือการที่เฮาต้องคิดก่อนคันเราบ่คิดว่าเฮาสิได้กำไรนี่มันก็ไปบ่ได้ครับผมเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องว่ามันต้องมีกำไรคันบ่มีกำไรนี่มันบ่ได้ครับผมเนาะมันบ่ได้อ่าไทบ้านของเฮานี่ชนบทของเฮานี่เฮ็ดแต่เขาเรียกว่าคันบ่เฮ็ดอีหลีเขาเรียกว่าก็ต้องเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างพูดพูดง่ายๆคือว่าส่วนมากเฮ็ดไร่เฮ็ดไร่แล้วก็เป็นแปลงนี่ก็ส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ดหลายเนาะก็บริหารจัดการก็ มันต้องลงทุนหลายคันเฮ็ดไร่เฮ็ดไร่หนึ่งก็ไร่หนึ่งสองไร่ไร่หนึ่งก็เป็นแสนกว่าครับผมเนาะแสนกว่าก็ค่าน้ำเนี่ยค่าน้ำค่าอุปกรณ์เนี่ยก็ เอ่อสปริงเกอร์เนี่ยระบบน้ำนี่ระบบน้ำกับเจาะน้ำบาดาลกับค่าไฟนี่ มันก็ต้องหลายครับเนาะหนึ่งไร่ก็ต้องแสนกว่าถ้าปลูกผักเนาะแต่น้ำระบบน้ำอีกอันนี้ของเฮานี่อยู่ในบ่อปลาครับเนาะอันนี้อยู่บ่อปลาอยู่บ่อปลาของเฮาก็ อยู่อยู่บ่อปลาของเฮานี่ก็มีนี่แหละครับผมเนาะก็ ก็เอามาใส่ของเฮาก็เอาน้ำน้ำทิ้งเอาน้ำทิ้งน้ำทิ้งมันต้องมาใส่ก่อนมาใช้เนาะพ่อแม่พี่น้องในฟาร์มของเฮาก็เฮ็ดทำการปลูกผักนี่ก็คือว่าประมาณนี้แหละครับเนาะแต่ว่าก็เจาะน้ำบาดาลเฮาบ่ออกก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับนี่นี่ก็อุปกรณ์ครับผมอุปกรณ์ต่อไปครับผมเฮาสิทำการเฮ็ดครับผมเนาะ เอ่อคนพิการนี่ก็เฮ็ดได้ครับเนาะเฮ็ดได้บ่ได้งอมืองอตีนให้คนเอ่อดีๆที่เขาว่านี่แหละครับผมเนาะ มันก็บ่ได้มาซอยเหลือประมาณนี้ซอยเหลือมันก็เอาหน้าเอาตานี่ก็เลยสังเกตจักหน่อยนี่ครับผมเนาะแต่ว่าคุณมาซอยนี่ก็ดีอยู่จังนึงครับเนาะซุ่มบ่หาผลประโยชน์แต่ว่าภาครัฐนี่ก็เป็นอีกรูปแบบนึงที่เฮาเข้าถึงบ่เข้าถึงนะเนาะครับผมก็เฮ็ดแทนบ่เฮ็ดแทนนะซุ่มเฮ็ดแทนนี่ก็ตายแทนก็ ยากอยู่เนาะครับผมเนาะ อ่าก็มาเฮ็ดเรื่อยๆครับมามาเรื่อยๆครับผมเนาะก็เว้าไปบ่มาก็สิบ่ดีดอกเฮาก็ เขาว่าช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอ่าช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันประมาณนี้แหละครับผมเนาะอันนี้ครับผมเนาะ อันนี้คือลวดลวดที่เฮาซื้อมาเนี่ยเนาะเขาว่าโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเนาะกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมเนาะประมาณนี้แหละครับโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้คือลวด ลวดมัดครับผมลวดมัดอ่านี่ครับผมเนาะกาประมาณนี้แหละครับอันนี้คือว่าร้านค้าที่ส่งอ่าประจำครับนะแต่ว่าขันมาร้านค้าปลีกก็สิประมาณสองร้อยนี่เขาก็สิเอาห้าสิบบาทหรือสี่สิบบาทสามสิบบาทก็แล้วแต่ร้านนี่เนาะครับผมเนาะอันนี้ก็อุปกรณ์ที่มันอยู่โดนเนาะครับผมเนาะ มันก็บ่ปานใดอันนี้ก็งบประมาณครับผมเนาะงบประมาณอันก็บ่สำคัญบ่สำคัญบ่ไล่บ่ได้เด้เนี่ยตั้งแต่ค่าน้ำมันไปก็ไล่เด้ครับเนาะค่าแรงเฮาก็ไล่ครับเนาะคันค่าแรงเฮาบ่ไล่นี่มันบ่ได้เด้ครับผมเนาะอ่าอยู่หายใจทิ่มทุกมื้อทุกมื้อนี่เอ่อไอ้รัฐบาลส่วนกลางหรือว่าท้องถิ่นท้องที่นี่ก็ เบิ่งเฮาก็เป็นอีกรูปนึงเฮาต้องไล่ คันบ่ไล่ค่าแรงเฮานี่คือเก่าแหละครับผมเนาะโอ้ยเฮ็ดจังซี่มันบ่ได้ค่าแรงบ่ได้มันว่ามันก็บ่แม่นครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นอีกรูปนึงครับผมเนาะ เอาครับผมนี่ก็มาเบิ่งครับผมเฮาก็ เออ มันมีหลายอย่างเนาะความคิดคนเฮาบางเทื่อมันก็บ่คือกันบางเทื่อมันก็คือกันเนาะครับผมก็ ก็ก็ก็เฮ็ดไปแหล้วครับผมเนาะเฮ็ดไปเพราะว่าสายงานอาชีพเฮามันมีหน่อยอ่าหนึ่งคือเกษตรกรอ่าสองคืออ่าประมง ประมงสองคือปศุสัตว์สามคือปศุสัตว์ครับเนาะสี่ค้าขายการคมนาคมประมาณนี้ครับเนาะ ก็ก็ก็หลายอย่างอยู่ครับลงทุนแต่อันดับแรกก็ผู้ประกอบการครับเนาะแต่คันบ่มี คันบ่มีภาษีแล้วก็สมาหัวเน่าแหละครับผมเนาะคันบ่มีภาษีแต่ว่าหลักๆเขาก็ให้ไม่มีภาษีคือว่าค่าน้ำค่าไฟนี่แหละครับเนาะ ซอยศาสตร์ค่าน้ำค่าไฟค่าที่อยู่อาศัยนี่แหละครับผมเนาะแต่ว่าค่าคนกลุ่มเปราะบางเนี่ยคนคนพิการเนี่ยคันบ่มีอันนี้เนี่ยก็เบิ่งอีกรูปนึงครับผมก็ต่างกันเนี่ยอันนี้เขาก็ตัดลวดมาแล้วเขาก็มัดครับผมเนี่ยอันทำการมัด ทำการมัดครับผมเนาะอันนี้ก็สายงานเขาก็ขึ้นมาอยู่กับเอ่อท้องที่ของเขากับท้องถิ่นของเขาก็ที่หลายอย่างอยู่ครับเนาะเขาก็บอกกันว่าไปว่ามาเขาก็ดี ก็ก็บ่ถือชิงกันปานใดประมาณนี้เนาะ บ่ถือชิงบ่แม่นว่าพระมหากษัตริย์นี่ครับชิงเนาะแต่ว่าอันนี้คือว่าคันภาษาอีสานก็ ชิงเนี่ยก็คือว่าไอ้บ่ถือกันประมาณนี้บ่ถือกันคือว่ามันบ่แม่นผิดกันเด้คนหนึงดีคนหนึงบ่ดีมันบ่แม่นครับผมเนาะก็ประมาณนี้ล่ะ ครับอันนี้ก็มัดไปเรื่อยๆอันนี้มัดไปเรื่อยเขาก็ตัดมาลวดแบบนี้แหละครับลวดเอาลวดแบบนี้ลวดก่อสร้างครับซื้อมาจากเอ่อ มองอันนี้ก็ได้ครับผู้ปลูกสร้างก็ได้เขาก็มัดเป็นระยะก่อน อันดับแรกเขาก็มัดเป็นระยะครับผมมาประมาณนี้แหละ อันนี้คือว่าไอ้คนพิการเขาเฮ็ดได้เนาะมือเดียวเฮ็ดได้ครับผมเนาะบ่ต้องสะออนแม่นผู้ใดคนที่นี่เฮาน่ะครับผมเนาะ เออบ่ต้องสะออนครับผมเนาะเฮาเฮ็ดได้เฮามีลมหายใจอยู่เฮาบ่ต้องเงือดผู้ใดแต่ว่าก็ก็ว่าเงือดอยู่ดอกว่าเนาะเขามาซอยสวัสดิการหรือว่าซอยอ่าซื้อเนี่ยก็ดีคืออย่างคือกันอย่างนึงแต่ว่าคันเฮาเฮ็ดไปแล้วจังซี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงเขาว่า เลี้ยงด้วยลำแข้งตัวเองถ้าเลี้ยงด้วยลำแข้งตัวเองก็มีศักยภาพที่องค์ประกอบที่เอ่อมันมันมันโดดเด่นนิดนึงและก็มันช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าช่วยเหลือตัวเองได้มันก็มีสิทธิ์เนาะคันช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เลย มันก็เป็นอีกรูปนึงครับเนาะมันเป็นปมด้อยของสังคมแต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นปมด้อยของสังคมเอ่อคันอันดับแรกคันเฮาเฮ็ดให้คนอื่นอิจฉาเฮาเฮ็ดให้คนอื่นอิจฉามันก็เป็นปมด้อยของเขาครับผมอันนี้ก็ ก็เป็นอีกรูปนึงคันปมด้อยของเขาเนาะครับผมเนาะคันเป็นปมด้อยของเขานี่ก็เป็นอีกรูปนึงกฎกฎหมายครับผมเนาะก็ว่าเอ่อท่านวราวุธเนาะท่านวราวุธวราวุธครับผมเนาะศิลปอาชาเป็นกระทรวงเอ่อกระทรวงเอ่อ มนุษย์สังคมเนาะครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปนึงครับผมเนาะ เอ่อ ครับผม เอ่อกระทรวงเงินเขานี่แหละเขาว่าที่เพิ่นมาแล้วว่าเพิ่นไอ้กลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางนี่ที่ตอบโจทย์ยอมรับบ่สิได้เป็นผู้นำบ่คันเป็นผู้นำเจ้าของบ่ได้หรือว่าเป็นนำผู้นำอื่นสิข้ามเพศเป็นข้ามนั่นบ่ได้ก็คือพระมหากษัตริย์คล้ายๆกับผู้พิการก็คล้ายๆกับพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าเนาะครับผมเนาะกับคล้ายๆกันครับผมว่าก็ประมาณนี้ก็เพิ่นก็สิเหยียดหยามซุมนี่ก็น่าเกลียดอยู่ครับผมน่าเกลียดหลาย ครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับผมเนาะก็ มานี่แหละครับผมมัดไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขามัดแล้วเขาสิมาทำการเอ่อ ตัดก่อนครับผมเนาะเดี๋ยวเขามัดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อนครับผมเนาะคลิปนี้ก่อน ใจเย็นครับผมเฮา ครับผมขั้นตอนเฮาก็เสร็จแล้วครับเนาะมัดลวดครับผมเนาะมัดขอบมันไว้ ต่อไปเฮาก็สิตัดครับผมเนาะ อันนี้ก็ตัดออกครับผมตัดออกคันเฮาบ่ตัดออกก็ อันนี้ครับผมเพราะว่ามันมีแบบนี้เนาะมันมีแสลมเขาก็แสลมปูข้างครับผมเนาะแต่ว่าทางเดินเขาก็เอานี่ปูแล้วครับผมเนาะ พากันกระแทกครับผม ครับผมปูเข้าไปแล้วครับผมเนาะอันนี้ก็ตัดครับผมอันนี้แกะสลักนี่นะครับมีดแกะสลักท่านผู้ใดมีกรรไกรก็ได้ครับผมเนาะก็ เฮ็ดไปเรื่อยครับก็กรีดไปเลย ครับผมกรีดไปเลยเนี่ยกรีดไปเลยครับผมมันบ่เข้ากับมันสิเข้าเองครับผมเนาะ กรีดไปเลย ครับผมก็บ่เป็นหยังครับผมเนาะ แต่ว่ากรีดช้าๆเนี่ยจังหน่อยเพราะว่ามัน ก็ระวังเนี่ย ครับผมระวังมือเจ้าของตีนเจ้าของเนี่ยประมาณนี้แหละ มันบ่มี safety ครับผมเนาะ ครับผมเนาะก็ประมาณนี้ก็ ครับผมก็กรีดไปเลย ก็ก็เฮ็ดไปเรื่อยครับเนาะ ครับผมก็เฮ็ดไปเรื่อยจังซี่ล่ะ คิดไปเรื่อยโอ้โหนี่ถือกันนะครับผมเนาะถือกันนะ อันนี้ก็จักเปอร์เซ็นต์เนาะนี่เนาะ รุ่นนี้ก็สิแปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละครับผมเนาะ แปดสิบ แปดสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเนาะ นี่ก็กรีดไปเรื่อยครับผมเนาะ กรีดไปเรื่อย ครับผมดงบางก็ดงท้ายก็บ่ถือกันไปแล้วครับผมเนาะอันนี้เป็นทางผ่านไป ครับผมก็เป็นเพิ่นเป็นนายกอบตครับผมเนาะเฮาก็ สมัยหน้าเฮาก็ลงใหม่ครับผมเนาะอบตบ้านเฮานี่แหละครับผมเนาะ บ่เอาหัวมันดอกบ่เคยเรียกครับผมเนาะ อันซุ่มไอ้เนี่ย ขายสิเออซื้อสิใช้เสียงนี่ครับผมเนาะบ่แม่นแหละ แต่ผมบ่ได้รับหรอกว่าผมบ่ขายเด้ผม เสียงผมบ่เคยขายเด้ครับผมบ่บ่ขาย ครับผมเสียงเขามีค่า ครับผมคันเว้าไปเว้ามานี่ จะได้เจอกันอยู่ว่าเสียงนั่นเลยบ่เสียงเขาว่าเสียงเสียงดีบ่ดีประมาณนี้แหละครับผมเนาะ กันนี่แหละครับผมเนาะ ครับผมนี่ก็เขาก็กรีดไปเลย ครับผมเฮ็ดหน้าตาเขาก็กรีดไปเลยแต่ว่าครับ นี่แหละกรีดไอ้ผ้าสแลนนี่แหละครับผมเนาะหลายอย่างหลายแนวครับผมเนาะนี่ครับผมเนาะ อ่าอันดับแรกกันเขามีงานมีอาชีพจังซี่กันเขาส่งเสริมในรูปแบบของอบตครับเนาะรูปแบบของท้องถิ่นครับเนาะอันนี้ท้องถิ่นเด้ อันนี้ท้องถิ่นครับผมเนาะท้องถิ่นโอ้ท้องที่ท้องที่ว่าท่านว่าสิมาถิ่นว่าท่านท้องถิ่นว่าท่านว่าครับผมเนี่ยก็กรีดไปเลยครับเนาะกรีดไปเลย แต่ว่า อันนี้เอ่อจะไปเปลี่ยนมีดมีดใหม่ก่อนครับผมมีดนี่มันสั้นเกินไป ครับผมอ่าเขาก็ได้เปลี่ยนอาวุธแล้วครับผมเนาะตะกี้มันมีดแกะสลักวันนี้เขาก็มีดนี่มาแล้วครับผมเนาะอ่าคันมีกรรไกรแห่งดีครับเนาะอันนี้ก็อาวุธเปลี่ยนอาวุธใหม่ครับเนาะก็เป็นนิวเคลียร์แห่งดีครับเนาะภาคที่สี่ครับผมภาคที่สี่ภาคที่เก้านิวเคลียร์แห่งคักเลยครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับผมเนาะก็ คันนิวเคลียร์เขาก็มีองค์ประกอบที่อยู่ดีมีสุขครับผมเนาะคันบ่มีนิวเคลียร์นี่มีแต่คำบอกคำจานี่ ครับผมเนาะก็คือรัฐธรรมนูญครับกิจจากิจจาครับกิจจาคือหยังกิจจาคือคำบอกคำจานี่แหละครับผมเนาะ คำเว้าประนีประนอมครับผมเนาะมันเป็นศาลมีแต่ศาลแพ่งครับผมเนาะบ่มีกฎหมายอิหยังครับผมเนาะก็ประมาณนี้ ครับผม อันนี้เขากะ กรีดไปเรื่อยครับเนาะ ลองกรีดยางไม่แม่นกรีดยางเด้ ครับผมเนาะกรีดนี่แหละ ครับเฮ็ดซ่านี่ก็ได้ได้ครับ <laughs> เพิ่นได้ครับเนาะเฮ็ดซ่านี่ก็ได้ครับเนาะก็ประมาณนี้ ครับผมอันนี้ก็คือว่าอะไรอะไรเฮามีเด้ เฮามีอะไรครับผมเนาะ เออ กองทัพเฮาบ่มีครับผมเนาะก็มีกองทัพมีอาวุธก็คือเก่าครับผมเนาะก็เป็นแนวนี้แหละครับผมเนาะเออคันมีกองทัพมีอาวุธครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบนึง ภาคที่สี่เป็นภาคที่เก้าครับนครราชเนาะ ครับผมเอ่อคลิปนี้ก็ ตัดตัดเสร็จแล้วครับเนาะตัดได้แล้วครับเดี๋ยวเขาก็สิมาเบิ้งทางนี้ก่อนครับผมทางนี้ มันมีสองทางครับผมเนาะมันคือขาเนี่ยมันเป็นแขนแขนผมนี่มีทางเดียวครับเนาะแต่ว่าไอ้บ่มีรับครับผมบ่รับบ่รับ รับอันนี้ประมาณนี้แหละครับผมเนาะเออ ครับผมเขากะมันกะนี่ครับผมเดี๋ยวเขากะ มาครั้งนี้แล้วครับเสร็จแล้วอ่าครั้งนี้เสร็จแล้วครับเนาะ ครับผม ครับผมขั้นตอนต่อไปเขาปูผ้าพี่แล้วบ่ขันมันเศษเหลือในที่ป้าป้าบางๆอันนี้ก็ของใส่ที่มันไอ้ มีอยู่อันนี้ก็ถุงพัดไอ้นี่ถุงปุ๋ยครับเนาะถุงปุ๋ยเขาเรียกว่าถุงปุ๋ยบ่แม่นถุงปุ๋ยหรอกเขาเรียกว่าถุงไอ้ ถุงใส่นี่แหละไอ้ใส่ของนี่แหละครับผมเนาะแต่ว่าอันนี้ใส่ปุ๋ยมานี่แหละครับผมเนาะอันนี้เป็นปุ๋ยหมักครับผมปุ๋ยหมัก ขี้ไก่เนี่ยมูลสัตว์มูลวัวหรือควายเนี่ยครับผมเนาะ เอ่อบ่แม่นปุ๋ยปานใดดอกครับผม อันนี้เขาก็มาใส่นี่นะครับผมเนาะ เขาก็มาปูพื้นไว้อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็จะได้โดนเนี่ยอยู่ดอกครับผมเนาะ ได้โดนเพราะว่ามันไอ้นี่อยู่อันนี้เพราะว่ามันเปื่อยเป็นครับผมมันบ่คือพลาสติกพลาสติกมันบ่ค่อยเปื่อยครับโดน ครับผมหนามันอีกโดน ครับผม หลายโดนหลายหลายประมาณนี้แหละครับผมเนาะ ความหักความใคร่ความใส่ใจห่วงหานี่แหละครับผมเนาะวันเวลาเลยโอ้โดนโดนโดนครับผมเนาะอันนี้ปูไปปูมานี่ครับปูมาปูไปนี่ครับบางปูอุณตากอากาศไปไหมประมาณนี้แหละครับผมเนาะ อันนี้ก็สีไปแน่บ่สีไปแน่ครับผมบ่เคยบ่เคย อันนี้ครับผมปูไว้นี่ละมา อ่ามันเหลือของเศษของใส่ครับเนาะอย่าไปเผาเทียมเพราะว่ามันที่เกิดฝุ่นพีเอ็มครับผมอย่ามันที่เกิดฝุ่นพีเอ็มอ่าเขาเก่ามาจังสี่แหละครับผมมาเนาะ ปูไปเลยครับผมปูเลย ซอยพื้นที่ของเฮาอ่าซอยพื้นที่ของเฮาซอยท้องถิ่นของเฮาเดี๋ยวนี้แห้งอ้อยครับผมเนาะอ้อยนะอ้อยเขายังมีการตัดเอ่อตัดแบบเผาก็เลยโรงงานก็ถือปิดไหลแล้วครับผมเนาะ โรงงานก็ปิดแล้วครับผมเนาะ โรงงานก็ปิดแล้วเขาก็เลย มาเป็นอีกแนวนึงครับผมเนาะก็ อันนี้เลยเฮาก็มา นี่แหละครับผมเนาะ ปูไปปูมานี่แหละครับผมเนาะ อันนี้ของสีของเหลือของกินของใส่โอ้บ่เป็นของกินครับผมเนาะนี่ของใส่แต่ว่าแบ่งกันบ่ได้ครับเนาะเปลี่ยนมือกันบ่ได้ครับผมเนาะ เอ่อมันบ่คือเมียเมียก็เฮ็ดบ่ได้ดอกครับผมเนาะเปลี่ยนมือกันบ่ได้ครับผมเนาะเมียก็ได้ ครับผมกับปูไปเรื่อยๆครับผมปูไปเรื่อยๆ ปูมาเรื่อยๆปูมาเรื่อยๆครับเนาะบางปูตากอากาศอุตสาหกรรมกงอีชีหมดแล้วครับกงอีชี ครับผมกงชีบางปูหมดแล้วครับอยู่ในห้องหมดละห้องมือหมดละ ครับมานี่ครับปูไม่เรื่อยนี่นี่นี่โอ้เห็นบ่สเต็ปนี่เราก็ผ่านได้เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยนี่เห็นบ่เขาก็ผ่านแล้วสเต็ปนี่ครับผมนะสเต็ปนี่ อันนี้คือของไทยอ่าพ่อแม่พี่น้องที่ว่ามันบ่ดีได้นี่เด้อ ที่ว่าเป็นจังซั่นจังซี่เด้อนี่ครับผมเนาะเอามาปูเลยทิมเลยนี่ครับผมกันน้ำ อันนี้กันหมาถามพร้อมครับเนาะกันหมาถามบ่ดีกันหมาพร้อมนี่ครับนี่เลย อ่าปากก็หมานี่ครับผมกันถามพร้อมนี่นี่เขามาใส่เลยนี่ครับผมเนาะอันนี้ละ ครับผมมาเลย กันหมาถามเพิ่นว่ากันถามบ่ดี ถามจะร้องดีไรเพิ่นว่าบ่มีดีว่าซั่นร้องดีนะเพิ่นว่านี่แหละครับผมป่วยเลยอ่าขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะครับเด้อ ขั้นตอนต่อไปอ่า เฮาก็บ่ได้อันนี้หลายดอกเฮาก็เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับเนาะอันนี้บ่แม่นวิชาการบ่แม่นบ่แม่นโรงเรือนเรายังได้ปลูกโรงเรือนอันนี้คือว่ายังไม่ได้ปลูกปลูกโรงเรือนครับบ่ได้ปลูกโรงเรือนแบบ อี เอฟ ครับเนาะ ครบแบบ อี เอฟ ครับผมเนาะ แบบไปประมาณนะครับผมเนาะ เออ ครับผมประมาณนี้ละเออขั้นตอนต่อไปก็มาเลยครับฟาง ฟางครับผมฟาง นี่เลยฟางครับผมเนาะ ฟางหรือบ่เป็นฟางครับผมเนาะ ฟางฟางครับผมอันนี้เอาอัดอัดมาครับเนาะแต่ว่าพื้นแต่ละพื้นที่บ่คือกันเนี่ย แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเพิ่นว่า โอ้ว่าสิออกบ่ขาดว่าท่านว่าว่าสิบ่ตัดว่าท่านว่าต้องได้ตัดครับเนาะต้องได้ตัดเนี่ยเอาเดี๋ยวออกมาก่อนครับผมเนาะ อันนี้ก็ตัดเลยครับเนาะเชือกเลยนี่ทำการตัดเลยครับผมเนาะ อันนี้เขาก็ตัดไปเลย แต่ว่าเขาระวังมีดครับผมเนาะแค่มีดเสียบไว้นี่ก็เสียบทางหัวใจมันก็บ่ดี เขาสิเจ็บใจจังหน่อย ครับผมเนาะอันนี้ก็ เขาทำการปลูกได้ครับเนาะอันนี้รองพื้นอ่ารองพื้นครับผมเนาะ รองพื้น ก่อนเขาสิปลูกเอ่อก่อนเขาสิอันนี้ครับเนาะ อันนี้ก็ใหญ่ไปเลยใหญ่เด้ครับผมเป็นใหญ่บ่เป็นปูเด้เมื่อขอส่งไปปูบ่ได้ ครับผมนะปูพรสมพรนี่สมพรปากคุณว่าโอ้สมพรปากแนวดีๆเด้อแนวบ่ดีบ่เอาเด้อเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาอันนี้ก็ปูไปเรื่อยๆครับเนาะ ปูไปเรื่อยปูไปเรื่อย ปูไปเรื่อยสมพรปากเพิ่นว่าโอ้คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นว่าซั่นว่าคิดแนวบ่ดีเนี่ยสิไม่เฮาบ่ดีบ่ได้บ่เอานะฮะบ่เอาครับบ่เอา นี่เด้อนี่ครับขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปประมาณนี้ปูไปเรื่อยๆครับผมปูไปเรื่อยยาย อันนี้ยายยายเพื่ออีหยังครับผมเนาะอันนี้คือเพื่อเก็บน้ำครับผมเนาะเก็บน้ำหนึ่งคือเก็บน้ำสองคือเอ่อเฮ็ดให้มันเอ่อ ดินมันโปร่ง ดินที่เฮาเอามาใส่นี่มันโปร่งครับเนาะ ดินมันโปร่งนะครับผมเนาะก็ ต่อไปเฮาก็สิซื้อดินปลูกมาเอาดินปลูกเด้คันคันน้องบ่ซื้อคันน้องบ่ซื้อดินปลูก คันน้องบ่ซื้อดินปลูกเฮาก็ผสมไว้ครับเนาะ ก็ผสมดินไว้ก็ประมาณโดนเติมครับเนาะ ผสมไว้เด้อคันปะเขาว่าผสมดินครับผมเนาะแต่ว่าหน้าต้องมีหน้าเด้บ่มีหน้าบ่เอาครับเนาะบ่มีหน้าตามันจะเข้าไปเฮ็ดอบตโอ้ยากอีกอยู่ ครับผมเนาะเฮ็ดแทนอยู่นี่ บ่เอาบ่เอาบ่มีหน้าบ่ได้บ่อยากได้ครับผมเนาะมันต้องมีหน้าดินอ่าดินที่ดีมีคุณภาพมันต้องมีคุณสมบัติเด้คุณสมบัติแบบใดครับพ่อแม่พี่น้องวัตถุอินทรีย์อ่าวัตถุอินทรีย์วัตถุมีอินทรีย์ครับผมเนาะ วัตถุอินทรีย์มาจากใดเนี่ยมาจากซากพืชซากเอ่อซากมูลวัวมูลสัตว์นี่แหละครับผมเนาะที่มันเป็นคันบ่มีขี้นกนี่แหละครับผมขี้นกต้นมาเป็นขี้นกเด้ บ่แม่นขี้ง้อขี้ควายเด้บ่แม่นขี้คุยก็ขี้คุยแหน่จักหน่อยนี่แหละครับผมเนาะก็ประมาณนี้เฮาก็อันนี้เลยครับผมเนาะปูไปเรื่อยอันนี้ปูไปเรื่อยครับปูไปเรื่อย ปูไปเรื่อยเด้เนี่ย